องค์การบริหารส่วนตำบลช้างกลาง ขอเชิญเที่ยวชมงาน วันพืชผลทางการเกษตร และอาหารพื้นบ้านตำบลช้างกลาง วันพุธที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ภายในงานพบกับกิจกรรมหลากหลาย การประกวดผลผลิตทางการเกษตร ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนบ้าน มังคุด สตอ มะพร้าวแก่ ปาล์มน้ำมัน เงาะโรงเรียน การแข่งขันการประกอบอาหารพื้นบ้านเมนู แกงไตปลา ต้มกะทิผักเขียง น้ำพริกหัวกะทือ การแข่งขันการทำขนมหวานจากทุเรียน
ใจน้องจะอยู่ยาว
การแข่งขันการหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่ การแข่งขันการทำขนมจาก การแข่งขันการปอกหมากด้วยกรรไกร การแข่งขันขูดมะพร้าว การแสดงนิทรรศการจากส่วนราชการต่างๆ การแสดงสินค้าจากกรมอาชีพต่างๆ สอบถามเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า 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 ถึง หก แล้วพบกัน เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลช้างกลาง